ภรรยาเสี่ยเจ้าของธุรกิจร้านเกาลัดชื่อดังพูดด้วยน้ำตาคลอ บอกว่าลูกสาวนอนฝันเห็นพ่อมาหา ส่วนคดีตนเองจะสู้ให้ถึงที่สุดเพื่อสามี พร้อมได้ติดต่อให้ทนายษิทรา เบี้ยบังเกิด ทนายคนดังหวย สามสิบ ล้าน เพื่อทำคดีให้ โดยทางทนายจะนัดมาคุยกันแต่ยังไม่ทราบวันใดวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับนางสาวพภัสสร ปิ่นจุ อายุ สามสิบเจ็ด ปี หรือน้องนุ่น ซึ่งเป็นภรรยาที่จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องของเสี่ยก้อง ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าม่วง ได้แจ้งมาว่าจะต้องไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีก น้องนุ่นจึงแจ้งไปว่าเรื่องคดีตนเองได้นัดกับทางนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มไปแล้วให้มาทำคดีให้ จึงแจ้งทางพนักงานสอบสวนไปว่ารอให้ทนายตั้มมาก่อนและจะเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับทางเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่ง โดยทนายตั้มได้พูดคุยในเบื้องต้นไปแล้วก่อนหน้านี้ พร้อมทนายตั้มได้ขอคลิปไปดูแล้ว และได้มีการพิจารณาเกี่ยวกับฐานความผิดมีอยู่สองประเด็น ตามที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้ ตนก็รอทนายตั้มนัดเพื่อลงมาคุยกับน้องนุ่นอีกครั้งว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป เบื้องต้นตนเองได้คุยกับทนายตั้มไปเบื้องต้นว่าให้ช่วยเหลือคดีให้กับนุ่น ซึ่งนุ่นก็อยากจะสู้เพื่อสามี สู้เพื่อลูกให้ถึงที่สุด ส่วนผลจะออกมาอย่างไรก็ขอให้สามีได้รับความยุติธรรมมากที่สุดสำหรับปัญหาต่างๆตนเองก็ไม่คิดจะเลวร้ายขนาดนี้ เดิมช่วงแรกๆนุ่นก็อยู่เฉยๆนิ่งๆ แต่ทางน้องแหม่มก็ได้ไปตามสามีถึงที่บ้าน และตามสถานที่ขายเกาลัด ก็ไปเจอกันบ่อยๆ ปะทะกันอยู่หลายครั้งเหมือนกัน น้องแหม่มไปอาละวาดทั้งที่ร้านขายของหรือที่บ้านของเรา ตนเองได้รับรู้ได้ในช่วงนั้น และช่วงเวลาประมาณสองปีได้เกิดทะเลาะกันมา ปะทะกันมา ตนเองก็เริ่มเหนื่อย จึงขอหยุดตาม จึงขออยู่คนเดียว ได้บอกกับสามีว่าหากจะไปอยู่กับทางน้องแหม่มก็ไปได้เลยไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตตนอีก เพราะเหนื่อยมาก แต่หลังจากนั้นสามีเราก็ทำตัวดีขึ้นอยู่กับตนเองและลูกกลับมาหาครอบครัวเหมือนเดิม ดูแลเราดูแลลูก รับส่งลูกไปโรงเรียนปกติ มาอยู่กับครอบครัวปกติ ตนเองดูแล้วคงไม่น่ามีอะไร แต่ลึกๆเราก็ยังวิตกไม่เชื่อใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ตนเองก็ยังเกิดความระแวงอยู่เป็นในๆ ไม่เคยคิดว่าสามีไปคบกันถึงขนาดตั้งท้องสามีบอกว่าเขาไปเจอกันตามงานที่ขายของเท่านั้น เพราะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกัน อาจจะต้องมีเรื่องงานที่จะต้องคุยกันบ้าง ตนเองก็เลยคิดว่าหากเป็นแค่นั้นเราก็ไม่ได้ว่าอะไร และนุ่นก็เพิ่งมารู้ความจริงเมื่อสามเดือนที่แล้วนี่เองว่าทางฝ่ายผู้หญิงเขาท้อง ตนก็เลยถามสามีไปว่าไหนบอกว่าไม่มีอะไรแล้ว บอกว่ามีแค่เรื่องงาน แต่ทำไมเขาท้องได้ ทั้งๆที่สามีได้มาสารภาพกับเราเองว่าไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวด้วยแล้ว ตนเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ บอกกับทางสามีไปแล้วว่าขอให้ไปเคลียร์กับเขาให้จบแก้ไขปัญหาของตัวเอง ว่าคุณจะเอาอย่างไร อย่าปล่อยให้มันอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้ว พูดกับสามีชัดเจนแล้ว และสามีก็สัญญากับตนเองแล้ว สามีบอกว่าจะกลับมาอยู่กับน้องนุ่น มาอยู่กับลูก จะขอเวลาเคลียร์ปัญหานี้สักระยะหนึ่ง ส่วนลูกสาวช่วงนี้มีการถามหาพ่อบ้าง ตนเองก็ได้อธิบายกับลูกตลอด ลูกก็บอกแล้วเขาจะกอดป๊าได้อย่างไร เมื่อเจอป๊าแล้วจะต้องทำอย่างไร แล้วลูกเคยบอกว่าได้นอนฝันถึงป๊า บอกว่าป๊ามาหาในช่วงแรกที่เสียชีวิตไป บอกว่าป๊ามาหา ลูกบอกว่าป๊ามาบอกว่ารักเขามาก และบอกให้คอยดูแลน้องด้วยนะ หากป๊าไม่อยู่ และหลังจากนี้ไปเมื่อสามีไม่อยู่แล้วก็ต้องดูแล ต้องเป็นเสาหลักของครอบครัว เพราะตนเองก็ได้ทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เป็นอาชีพหลัก อาชีพเสริมก็คือจำหน่ายเกาลัด ก็จะเป็นอาชีพเสริมอีกทางหนึ่ง นอกจากเกาลัดก็ยังมีมะตูมเชื่อม จำหน่ายแก่ลูกค้าในเพจ หรือท่านใดสนใจสั่งซื้อได้เป็นอาชีพเสริมเพื่อเลี้ยงลูกทั้งสองคนในอนาคตต่อไป
เขาก็มี มีติดต่อมาเหมือนกันน่ะค่ะ ในส่วนของที่จะให้ไปสอบปากคำอะนะคะ ค่ะ แต่ว่า อ่า ทางนุ่นเนี่ยคือก็ได้ติดต่อกับทางทนายตั้มไว้แล้วอะค่ะ ก็คือ อ่า จะต้องรอทางทนายตั้มอะค่ะ ลงมา
อืม
ค่ะ ลงมาแล้วก็คือแบบว่าไปนัดกับทางตำรวจอีกทีหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อือฮึ
อืม แล้วพอพอจะทราบไหมทนายตั้มเขาได้คุยอะไรกับเราบ้างบ้างว่าไง
คือทนายตั้มเนี่ยคุย คุยรายละเอียดเบื้องต้นอะนะคะ ก็คือรายละเอียดที่ ที่ตามที่ออกข่าวอะค่ะ เรื่องเป็นมายังไง แล้วเขาก็ขอคลิปขออะไรไปดูนะคะ แล้วก็ได้
อืม
ได้มีพิจารณาความผิด ความผิดออกมาเป็น สอง กรณีตามที่ ที่ออกข่าวไปเมื่อวานน่ะค่ะ
ครับ
อา ค่ะ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรอทางทนายนัดเพื่อที่จะลงมาคุยกับ กับนุ่นอีกทีค่ะ ว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปอะค่ะ ก็ยังไงคือนุ่นก็คือคุยกับทนายตั้มนะคะ ว่าให้ช่วยเหลือ ช่วยเหลือแบบว่านุ่น เพราะว่านุ่นก็อยากจะสู้ สู้เพื่อสามี สู้ถึงที่สุดไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ก็คือขอ ขอ ขอให้สามีเนี่ยได้รับความยุติธรรมให้มากที่สุดอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าช่วงแรกๆอะนุ่นก็ไม่ได้แบบว่าอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆ
ครับ
แรกๆก็คือมีการไปตาม ตามสามีที่บ้าน หรือว่าตามไปตามที่งานที่เขาขายของอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็คือก็ไปเจอกัน เจอกันหลายครั้ง ปะทะกันหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะคะ
อ๋อ
ใช่ๆ คือเจอทั้ง เจอทั้งแบบว่าเราไปขายของแล้วเขามาอาละวาดที่ ที่ ที่ร้านอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเขาตามไปอาละวาดแฟนเราที่บ้านเรา
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคือนุ่น นุ่นก็รับรู้ได้ตรงนั้น แต่ว่าคือในช่วงระยะเวลาปีสองปีที่แบบตามกันมา แบบทะเลาะกันมา ปะทะกันมา คือเราก็เริ่มเหนื่อย
อืม
เริ่มเหนื่อย พอหลังจากนั้นเราก็ เราก็หยุดอะ เราก็หยุดตาม
อืม
หยุด หยุดทำอะไร เราขออยู่ของเราคนเดียว คือแบบถ้า ถ้าจะไปทางนั้นน่ะ ก็ไปเลย ไม่ต้องมายุ่งกับเราอย่างเงี้ย คือเราก็เหนื่อยแล้ว ค่ะ แต่พอเหมือนหลังจากนั้นน่ะ สามีเราก็เหมือน เหมือนทำตัวดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลับมาหาทางเรามาหาลูกดูแลลูกดูแลเราอย่างเงี้ยค่ะ ไปรับส่งลูกไปโรงเรียน เย็นมากลางคืนมาแล้วก็แบบเหมือนมีก็คือยังมีมานอนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมค่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบว่า เหมือนโอเคมากขึ้นแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ไม่ได้ว่าเชื่อใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเราก็ยังมีความระระแวงอยู่อยู่เป็นในๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแต่ว่าเราก็ไม่คิดไงคะว่าถ้าเขาเขาจะแบบคบกันจนแบบมีอะไรกันจนกระทั่งท้องเพราะเขาก็บอกกับเราว่าเขาอะต้องเจอกันตามงานเพราะเขาเป็นคนพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกัน
อืม
อ่าอาจจะต้องมีเรื่องงานเรื่องที่เรื่องทางที่ต้องคุยกันอ่าเราก็ อ่ะถ้ามันเป็นแค่นั้นอะเราก็ไม่ได้ว่าอะไร อืมแล้วนุ่นก็เพิ่งจะมารู้ความจริงเมื่อสามสามเดือนที่แล้วนี่เอง
ครับ
ว่าทางผู้หญิงน่ะเขาท้อง
อืม
อืมที่ก็คือ เราก็เลยแบบอ้าวไหนบอกไม่มีอะไร
อ่า
อืมมีแค่แบบเรื่องงานทำไมถึงทำเขาท้อง ค่ะใช่อืมสามีเราก็เป็นคนเหมือนมาสารภาพกับเราเองอืมซึ่งเราก็แบบไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะว่าว่าอ้าว
อืม
อ๋อไม่เป็นไรท้องอยู่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคือเราก็บอกสามีเราแล้วว่าหลังจากเนี้ยไปเคลียร์ไปแก้ไขปัญหาตัวเองมาว่าคุณจะเอายังไงต่อไปเนี้ยเรามันจะอยู่แบบเนี้ยไม่ได้แล้วนะ
อืม
อืมก็คือพูดกับเขาชัดเจนแล้ว
อืม
ใช่แล้วเขาก็เหมือนสัญญากับเราแล้วว่าเดี๋ยวเขาอะจะกลับมาอยู่กับเรากลับมาอยู่กับลูก
อืม อืม
อืมแต่ขอเวลาเคลียร์ เคลียร์ปัญหาตรงเนี้ยแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมอืมแล้วลูกเราเขาเป็นไงบ้างเห็นว่าพ่อเขาไม่อยู่แล้วเนี่ยเขาเคยถามถึงพ่อเขาไหมอะไรไหม
เขาก็ ก็มีถามค่ะ คือเขาก็ถามเขาก็เหมือนแบบว่า แล้วเขา แล้วเขาจะกอดป๊ายังไง แล้วเขาแบบอยากเจอป๊าแล้วเขาจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
อืม เขา
อืม
เขาก็มีเหมือนฝันถึงป๊านะ
เหรอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ช่วงแรกๆที่เขาเสียค่ะ เหมือนมาเหมือนเขาก็เล่าว่าเนี่ยป๊ามาหาป๊ามาบอกว่าป๊ารักพาวมาก
อืม อืม
อืม แล้วก็เหมือนว่าบอกว่าให้พาวอะดูแลน้องด้วยนะถ้าพาไม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วหลังจากนี้ชีวิตเราจะทำไงดำเนินการไงก็ต้องดูแล
ก็ต้องดูแลกันไปค่ะเพราะว่าตัวนุ่นเองตัวนุ่นเองก็ก็ทำงาน
เออ
อ่าเป็นพนักงานมหาลัยอยู่ที่มหิดลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็คือมีทำงานของตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพวกแบบ
อืม
อาชีพเสริมพวกแบบการที่แฟนขายเกาลัดใช่ไหมคะนุ่นก็มีเพจ
ครับ
มีเพจมีอะไรมาตูมเชื่อมที่บ้านเขาทำนุ่นก็มีเพจนุ่นเป็นคนทำเพจขึ้นมาเองนุ่นก็จะมีรายได้เสริมจากตรงนี้ด้วยอะค่ะ
ครับ
อือหือ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ